ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
เกมตะลุยด่าน สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศนะครับผมตอนนี้บ้านของเรานะครับอาจจะมีเศษวัสดุเหลือใช้หลาย ๆ อย่างอยู่ใช่ไหมครับ เศษกระดาษกระดาษลังกล่องต่าง ๆ นะครับ เราเอามารวบรวมเดี๋ยวมาทำเป็นงานศิลปะกันดีกว่า แต่ว่าก็ต้องจัดเก็บให้ดีนะครับผมเกมกระดานเนี่ยปกติต้องไปหาซื้อมาเล่นใช่ไหมต้องทอยลูกเต๋าต่างๆ คราวนี้ เรามาทำเกมเล่นเองดีกว่าอ่าเกมของเราก็ง่ายๆ แค่มีกระดาษลังเป็นแผ่นนะครับ แล้วก็มีฝีมือในการทำงานศิลปะสักเล็กน้อย จะเป็นสีน้ำสีโปสเตอร์ สีอะคริลิกอะไรสีอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เอามาวาดรูปฝึกวาดรูประบายสีปั๊มสีอ่าวันนี้จะปั๊มยังไงกันก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันเกมสนุกๆในรายการสอนศิลป์วันนี้ครับ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
เอาละครับมาเริ่มทำฉากหลังของเกมกระดานของเรากันก่อนดีกว่านะครับผมอ่าเริ่มมาก็ เอาเป็นท้องฟ้าท้องฟ้าระบายสีฟ้าไปก่อนเลยนะครับฟ้าอ่อนนะครับน้ำเงินหนึ่งส่วนขาวสองส่วน พี่โตก็จะเว้นช่วงที่ ให้เห็นเป็น ก้อนเมฆไว้นะครับ จะเห็นว่าพี่โตจะระบายสีขาวลงบนช่วงที่พี่โตระบายสีฟ้าไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับรอให้มันแห้งสักนิดหนึ่ง คราวนี้เราก็ระบายแบบนี้อย่างที่พี่โตทำเนี่ยก็ให้เต็มแผ่นเลยนะครับสีฟ้าตรงไหนที่มันเป็นช่องใสๆอยู่อาจจะระบายทับเพื่อเกลี่ยสีให้เรียบขึ้นกว่านี้อีกนิดหนึ่งก็ได้นะครับผมพอระบายให้ทั่วนะครับสีแห้งเรียบเนียนก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับผมหลังจากนั้น เราจะทำช่องในการที่จะเดินถ้าเรามีอุปกรณ์ช่วยในการทำช่องก็จะสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นอย่างพี่โตก็มีฟองน้ำอันนี้ฟองน้ำรูปหัวใจหรือแม้แต่การเอากระดาษลัง นะครับกระดาษลังมาตัดเป็นชิ้นชิ้นงานก็เอามาปั๊มแปะแปะแปะได้เหมือนกันนะครับ ต้องบอกน้องๆนะครับว่ามัน อยู่ที่ เวลาเราทาลงไปเท่าไหร่เสร็จปุ๊บเนี่ยอยู่ที่การปั๊มลงไปว่าเรากดหนักแค่ไหนแล้วก็กดขอบ มากน้อยยังไงนะครับจริงๆน้องๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยแล้วตรงนี้มันเดี๋ยวมันจะเรียงยังไงเราต้องเดินแบบไหนจริงๆเราทำเป็นช่องเดินใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวเรามาใส่ปากกาให้เป็นเส้นประว่าจริงๆแล้วตรงนี้อาจจะเลี้ยวมาตรงนี้ก็ได้ อ่ามันจะได้เป็นทางขดเบี้ยวไปเบี้ยวมาอ่ามันจะได้ไม่ดูซ้ำกันจนเกินไปนะครับบางทีมันอาจจะเดินไปในทางเดียวกันตลอดซ้ายขวาซ้ายขวา ดู เบื่อเดี๋ยวเบื่อ นะครับก็ปั๊มเป็นทาง เดินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับวนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองก็ไล่ไปเรื่อยๆจนตั้งแต่จุดสตาร์ทเริ่มต้นไปจนถึง จุดสิ้นสุดนะครับตรงนี้เราก็อาจจะเป็น หาจุดสิ้นสุดอีกมุมนึงอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตัวเส้นประต่างๆที่เขียนลงไปเนี่ยอาจจะเป็นช่องทางลัดหรือว่าเติมเป็นลวดลายพี่โจอันมีอันที่เสร็จเรียบร้อยไว้แล้วอยู่แล้วนะครับก็มีตกแต่งลวดลายกันไว้แล้วประมาณนึงนี่นะครับ สมมุติว่าเราเดินตกมาที่ช่องอ่ะสมมุติว่าเลขสี่ทอยได้เลขสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่พอมีเส้นประแบบนี้ก็อาจจะ เป็นทางลัดเดินทอยลูกเต๋าครั้งต่อไปก็ เดินมานี่เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอะไรอย่างนี้นะครับผมพอเราทำเกมเองเนี่ยเราก็จะเป็น game master นะคอยบอกว่าควรจะต้องมีกติกาแบบไหนยังไงนะครับใส่ไปในรายละเอียดแล้วกันนะครับผมอ่ะคราวนี้มาถึงขั้นตอนการทำตัวเดินสักนิดนึงดีกว่านี่ตัวละครที่เราอยากจะทำนะครับ ว่าตัวละครของเราก็อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวตัวขยุกขยุย เอาไปตัดออกมานะครับตกแต่งระบายสีให้สวยงามแล้วก็ทากาวแปะกับฝาขวดน้ำพลาสติก ทำออกมาอีกสักตัวหนึ่ง แข่งกัน อ่าแล้วหลังจากนั้นก็เอาลูกเต๋ามาลูกเต๋าจริงๆก็ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีพับเป็นกล่องเล็กๆง่ายๆก็ได้นะครับแต่พี่ตัวมีลูกเต๋านี่เลยกล่องกระดาษใหญ่บึ้มอันนี้ทำพิเศษมานะคือทอยยังไงก็มองเห็น ใหญ่โตมโหฬารไม่มีการโกงกันแน่นอนนะครับผม แต่ว่า ถ้าจะโยนเนี่ยครับต้องเคลียร์พื้นที่ให้ดี วิธีการนะครับ เอากระดานเนี่ยกระเถิบมาหน่อย นะครับเราใช้พื้นที่ในการโยนเพราะถ้าเกิดสมมติเราโยนบนกระดานเราเดินไปที่อ่านตรงนี้แล้ว โยนใส่กระดาน กระเด็นนะครับนี่กระเด้งออกมาเลยนะครับ นะครับปึ้งได้สามไอ้ตัวนี้เมื่อกี้แต่อยู่ตรงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไม่แน่ใจ อ่าสมมติโยนนอกกระดาน สองนะครับ ตึ๊ดตึ๊ด ได้สี่อ่าแซงหรือเปล่าแซงหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่อ่าขึ้นทางด่วนนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ได้ถอย เพื่อที่จะ หนึ่งขึ้นทางด่วนไปเลย ไม่ต้องไปเดินอ้อมแล้วอ่าแล้วแต่เลยนะกติกาจริงๆเรามีพื้นที่ด้านหลังของกระดานเนี่ยเราไม่ได้ตกแต่งอะไรไว้ใช่ไหมครับเขียนได้เลยบอกไว้ว่าใครจะอะไรยังไงแต่ว่าเป็นกติกาที่เอาไม่โกงนะเออบางคนแบบทำเกมมาแล้วเอากติกาให้เข้าข้างตัวเองไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องมีกติกาเป็นสากลแล้วก็เล่นกันได้ทุกๆคนกับเพื่อนๆกับใครก็ตามที่มาเล่นที่บ้านนะครับผม เสร็จเรียบร้อย
ช่วงสอนศิลป์อินบ็อกซ์
ชิ้นงานของน้องๆนะครับเริ่มที่คนนี้หนูชื่อมิลินค่ะส่งผลงานมาให้พี่ๆดูอีกแล้วค่ะวันนี้นำกระดาษมาปะติดเป็นรูปบ้านและวาดรูปต้นไม้ตกแต่งเพิ่มเติมน้องๆหลายๆคนเริ่มจากการวาดรูปอะไรเอ่ยรูปบ้านของตัวเองใช่ไหมบ้านโรงเรียนอะไรเงี้ยจะวนๆอยู่ตรงนี้แหละครับตรงนี้เนี่ยพอเราพัฒนามากขึ้นจากเดิมที่ปกติเราจะวาดรูปแล้วก็ระบายสีน้องมิลินก็เพิ่มขั้นตอนมากลายเป็นไม่ระบายสีละวาดรูปตัดกระดาษสีหรือกระดาษลวดลายต่างๆมาแปะในช่องที่เราเคยวาดไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีใช้เทคนิคการระบายสีผสมกันเข้าไปด้วยนะครับนี่ชิ้นงานชิ้นเดียว ใช้หลายๆเทคนิคมารวมกันนะมันก็จะได้ความหลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้ฝึกปรือฝีมือไปด้วยขอบคุณมิลินมากเลยนะครับนี่เก่งขึ้นเยอะเลยคนต่อมาครับสวัสดีค่ะพี่โจน้องหยกขอนำเสนอภาพรถในจินตนาการเป็นรถสวนสนุกมีของเล่นสระว่ายน้ำร้านไอติมรถคันนี้จะนำพาความสุขไปฝากทุกคนค่ะมันเป็นเหมือนจินตนาการของเด็กๆใช่ไหม ไม่แน่นะวันหนึ่งน้องหยกอาจจะมีรถแบบนี้จริงๆก็ได้รถสวนสนุกอะขับไปตามที่ต่างๆไปให้ความสุขมอบความสุขให้กับเด็กๆที่อยู่ตามพื้นที่ที่ไม่มีโอกาสได้มาเล่นในสวนสนุกไงใช่ไหมเออเจ๋งมากๆเลย เอาละครับรอติดตาม ผลงานของน้องหยกนะครับว่าจะมีชิ้นงานอะไรๆที่สร้างสรรค์มาให้เราดูแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับผมหรือว่าน้องๆคนอื่นคนไหนมีแบบเอ้ยเราก็ชอบทำแบบนี้เหมือนกันอย่าลืมส่งอวดกันละกันคนต่อมาครับกิจกรรมทำจิ๊กซอว์ของน้องกลมๆค่ะน่ารักไหมคะเพื่อนๆเอาไปทำตามได้นะคะกลมๆชอบรายการสอนศิลป์มากๆๆๆเลยค่ะพี่โจอ่ะ จิ๊กซอว์อ๋อจิ๊กซอว์ที่เป็นเก้าช่องคว่ำลงมาเสร็จปุ๊บ เปิดมาจับเวลาแล้วหยิบเอามาวางให้ทัน วางเรียงให้ครบปุ๊บและภายในเวลาที่กำหนดหรือว่าใครทำได้เร็วกว่าคนนั้นชนะใช่ไหม เกมน่ารักน่ารักแบบนี้ง่ายๆทำง่ายๆแล้วได้สนุกกับเพื่อนๆด้วยนะครับผมขอบคุณกลมๆมากเลยแล้วก็ดูรูปจิ๊กซอว์ตัวอย่างตรงนี้เป็นรูปอะไร นั่นแน่แมวเฮ้ยเป็นทาสแมวอีกคนหนึ่งหรือเปล่า พี่โจก็ชอบแมวเหมือนกันนะครับผมขอบคุณกลมๆมากเลยชื่อน่ารักมากเลยเอาละชิ้นงานแบบนี้มีอยู่ที่บ้านอย่าเก็บไว้คนเดียวเอามาอวดกันบ้างอยากรู้ว่าน้องๆสมาชิกชาวสอนศิลป์ของเราพัฒนาฝีมือไปแค่ไหนกันแล้วนะครับผมส่งมาได้ตามที่อยู่ของเราเลยครับ ส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตู้ปนสิบสองปนฝประดิพัทธ์กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ ครับวันนี้หมดเวลาลงเรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์กับพี่โจพี่พลเคที่ทางไทย พี บี เอส ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน